มีเห็นไหม น่ากินเลยทีเดียวบลูเบอร์รี่แพนเค้ก เสียงลมวอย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  นี่เลยค่ะ ไปเสิร์ฟให้น้องณลินได้เลย สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาตัดผมค่ะตัดแล้ว มอง แต่ตัดบ่ได้ออกหลายตัดหน่อยๆตัดเอาแต่หม้องแตกปลายออกเนาะ หน่อยๆบ่หลาย ก็บ่ได้ไปตัดอยู่กับช่างอีกเด้อ มาตัดอยู่เรือนนี่แหละถูกกว่า <laughs> ประหยัดเงินไว้
ถือกลัวฟรีต่างหากเปิ้น
อือฮึ ฟรี อือฮึงามอยู่
ปิดกล่องนี่แน่เปิ้น แรกๆก็เสริมความสวยความงามความงาม ตัดผม โอเคแล้ว
แค่นี้แหละ
เก็บอุปกรณ์ เรียบร้อยเนาะเปิ้น
อือฮึ
งามบ่งามบ่
งามอยู่
งามบ่เปิ้น
งามอยู่ ตัดออกบ่หลายตัดหน่อยๆ ส่ำนี้
ดูบรรยากาศนอกบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าดูในบ้านเนี่ยโอ้ยใจหายวาบใจหายวาบค่ะ ใจหายวาบ เป็นหยังวะติ เนี่ยค่ะ เพื่อนรักของน้องณลิน เพื่อนรักของน้องณลินลาจากแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องณลินยังทันได้ตื่นนะคะเพื่อนๆแต่ว่า เจ้าหนูแฮมมี่ เจ้าหนูแฮมเตอร์นั่นล่ะค่ะแต่ว่าชื่อแฮมมี่เนาะ ได้ลาจากน้องณลินไปแล้วแม่บ้านลงมาเห็นแล้วน้ำตาร่วงน้ำตา ย้อยนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เนาะถ้าเพิ่นจากไปก็ใจหายวาบใจหายวาบบ่ต่างจากกับเพื่อนบ้านมนุษย์เช่นกันค่ะจิตใจเราเลี้ยงมาเนาะค่ะเราก็ฮักเพิ่น น้องณลินยังทันได้เห็นเลยค่ะเพราะว่ายังทันได้ตื่นค่ะมาวันนี้เพิ่นก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ย ตาลิโตน อยู่นำกันมาตั้งหลายปี2 ปีกว่า ไปแล้ว อากาศนอกบ้านค่ะ
Wait, I make Daddy made a box to put Hammy inside.
He did?
Yeah.
Then did you write or draw anything on the? You can walk slow. What?
แม่บ้านก็จะทำบลูเบอร์รี่แพนเค้กให้น้องณลินนะคะเนี่ยบลูเบอร์รี่ แพนเค้กเนาะค่ะเนาะ ได้พอดีค่ะเห็นไหม เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไปทอดเลยเนาะ แพนเค้กของเรา มา สวยงามเลยทีเดียว แพนเค้กแพนเค้ก เสิร์ฟให้พ่อณลินค่ะตัวนี้ เอาไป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 แซ่บนี่เลยค่ะ ยัมมี่เห็นไหม น่ากินเลยทีเดียวบลูเบอร์รี่แพนเค้ก ฝีมือแม่บ้านไปละ ทั้งวันเลยค่ะหิมะวันนี้ดู วันเว้นวันจริงๆโอ้ยเนาะ ไม่ได้ทำอะไรกันละ ปีนี้ มาอาหารเที่ยงอาหารเที่ยงค่ะเนี่ยค่ะ ผักสลัดนะคะ ผักสลัด ผักสด ถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะ ถ้วยใหญ่ๆโบใหญ่ๆเลยค่ะสลัดสลัดสลัดผัก น่ากินแม่นบ่คะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆไม่ได้โกหกนะคะนี่เลยค่ะธรรมชาติเนี่ยค่ะ เอาจริงๆค่ะ เอาจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตะกี้เนี่ยเป็น ฝนผสมผสานกันตอนนี้มาแบบ หิมะโปรยๆกับลมค่ะเห็นไหม ตรงพื้นก็จะมีแต่น้อยหนึ่งเห็นไหมคะของเก่าละลายหมดเพราะว่าฝนตกหลังจากที่หิมะเกาะบนกิ่งไม้ และก็ยอดไม้หิมะลงแบบหนัก แล้วก็ตามด้วยฝนลงแบบหนักหิมะก็เลยละลายหมด วันต่อมาก็เนี่ยค่ะ อากาศณเวลาเนี่ยตามไม่ทันค่ะตามไม่ทันจริงๆค่ะ จะได้ปลูกผักบ่น้อเนี่ยจะได้ปลูกผักบ่น้อเนี่ยค่ะ ทุกปีแม่บ้านลงเมล็ดพันธุ์ผัก ไว้ถ้าปลูกในเดือนเมษา หลังเดือนเมษาแล้วนะ แต่ปีนี้ดูค่ะ ตอนนี้ไม่กล้าลงค่ะ กลัว เขาแตกยอด ขึ้นเร็วแล้วก็ไม่ได้ลงดิน แล้วก็ต้นจะยาวไม่สวยค่ะ อ่ะ จัดไป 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 จะมีโอกาสได้ปลูกผักปลูกหญ้านำเขาบ่น้อนี่เนาะ ได้ปลูกผักปลูกหญ้าบ่น้อนี่เนาะ สภาพอากาศแวดล้อมมาแบบเนี้ยนะ จะเข้าเมษาแล้ว พูดแล้วพูดอีกค่ะ เพราะว่าแม่บ้านเตรียมเมล็ดพันธุ์ผักจะปลูกลงดินละ หิมะก็ยัง ลงอยู่ วันเว้นวันเลยทีเดียว เงึดเงึดเงึดคัก ตามบ่ทันเลยปีนี้ สภาพอากาศแวดล้อม จะได้กินบ่เนาะ ถั่วฝักยาว มะเขือ พริกสด ใกล้เดือนจะได้ปลูกแล้ว ก็คือมาเฮ็ดกันแบบนี้ ก็คือมาเฮ็ดกันแบบนี้ หิมะเอ๋ย ไปไปไป ไป นอร์ทโพลได้แล้ว บ่ต้องมาตกได้แล้ว ไปละ หยุดพักสัก 5-6 เดือนก่อนจั่งมาเด้อ ไปไป อยากปลูกผักเลยเด้เนี่ย